อ่ารีวิวการใช้งานเลเซอร์ของ Mailtank นะครับ ตัว สิบสอง เส้นนะครับ อุปกรณ์ได้ตามนี้นะครับ เป็นรีโมท เวลาใช้งานก็เปิดตัวนี้ อ่ะ เปิด เอาใส่ถ่านก่อนโทษที อ่ะ โอเค อ่ะ เครื่องติดแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้สมมุติว่าเราต้องการใช้ขานะครับ ไม่ได้ใส่กับตัวนี้นะครับ ลูกค้าต้องยึดกับตัวนี้ฮะ อ่ะ เดี๋ยวใส่ขาให้ดูครับ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เดี๋ยววิดีโอมันยาวเกิน อ่ะ หลังจากใส่ขาเสร็จมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่หลองเรากดคุมด้วยรีโมทได้นะครับ อ่า ครบทุกเส้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองใส่ขาสูงให้ดูนะครับสักครู่ครับ อ่า ตอนนี้เราใส่ขาสูงแล้วนะครับ วิธีใส่ก็แบบเดียวกัน คำถามต่อมาคือข้างบนเนี่ยไว้ทำอะไร เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ส่วนตัวข้างบนนะครับ มันจะไว้ยึดกับขาที่ไว้แขวนกลางห้อง ส่วนตัวนี้ก็ยึดพุกเข้ากับผนังนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ